สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้สิมานำเสนอเมนู อันอ่อมอันอีปูจ้าที่เฮาอั่นเฮ็ดสุกไว้แล้วจ้านี่ที่เฮาอ๋อไว้แล้ว มาอ๋อหรืออ่อมนี่ล่ะจ้านี่ อีปูที่เฮาเฮ็ดสุกไว้แล้วก็ นี่ก็ผักจ้าผักกาดขาว ผักชีลาวต้นหอมผักอีตู่ใบบักกูดจ้าอันนี้อยู่สวนหลังบ้านเฮาจ้า อันนี้บักพริก เฮาก็โขลกไว้แล้วจ้าโขลกใส่อั่นตะไคร้บักพริกสดกับหัวหอมจ้านี่ มาลงมือทำได้เลยจ้า เฮาก็เอาหม้อมาเฮาก็มาตั้งหม้อเลยจ้า ตั้งหม้อแล้วเปิดแก๊สจ้า เฮาก็ใส่บักพริกที่เฮาโขลกไว้สามอย่างที่เฮาว่าไปเอาลงเลยเด้อจ้าเด้อ อีกะปูนี่เฮาก็เฮ็ด ไว้ให้มันสุกแล้วจ้ายามเราสิเฮ็ดเฮาก็ เอามาเฮ็ดจ้า อีปูนาเฮาจ้ามันดีดีจ้า ใส่พริกขั่วจ้าขั่วพริกลงไปจ้า คนจนมันหอมจ้ามันหอมจักหน่อย ใส่อีปูที่เฮาเตรียมไว้ลงเลยเด้อจ้าเด้อ ใส่ลงไป อีปูนี่คืออัดช่องฟรีซไว้จ้าใส่ถุงอัดช่องฟรีซไว้ ยามเราเอาออกมาเฮ็ดกินเราก็ออกมาเฮ็ดจ้ารอจนอีปูสุกจ้า รอจักหน่อยจ้ารอมันสุกจ้ามันละลายหมดแล้วพวกนี้ล่ะจ้ามันเป็นตาแซ่บบ่จ้า เราก็ใส่ผักลงไปจ้า จ้าผักที่เราเตรียมไว้จ้ะใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปหมดเลยเด้อจ้าเด้อเพราะว่าอีปูก็สุกแล้ว ใส่ลงไปเราก็คนจักหน่อยจ้ะ พอให้ผักยุบลง มีหยังใส่ก็ใส่ลงไปจ้า แล้วก็สิ ปรุงเครื่องจ้าผงชูรสจ้า กับปลาแดกน้อยหนึ่งจ้า ใส่ส่ำนี้จ้า คนจักหน่อย จ้า นี่จ้าตาแซ่บบ่จ้านี่เพื่อนอันนี้ก็สุกแล้วเด้อจ้าเด้อ สุกแล้วเราก็ปิดแก๊สจ้าตักเสิร์ฟ จ้าเบิ่งแหน่ล่ะแซ่บบ่จ้า อ่อมอีปูของเราจ้า เบิ่งแหน่ล่ะจ้ามันยั่วๆเลยจ้า แซ่บนำกันจ้ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะที่รับชมและติดตามจ้าขอขอบพระคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า